คุณผู้ชมคะเวลาเรามองคนที่เคยไปใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะเราก็จะมักมองพวกเขาด้วยความรู้สึกชื่นชมที่ได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเราอย่างน่าอิจฉาค่ะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะหลายชีวิตในต่างแดนก็ไม่ได้สุขสบายอย่างที่เราคิดนะคะเพราะเขายังต้องดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะเขาต้องอยู่ห่างไกลจากคนที่เขารักและก็ครอบครัวค่ะหรือไม่ก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ร้ายๆที่คาดไม่ถึงในชีวิตอย่างเดียวดายค่ะ วันนี้ค่ะเราก็เลยมีหนังสือที่บันทึกเรื่องราวชีวิตของคนไทยในต่างแดนนะคะซึ่งเขียนขึ้นจากประสบการณ์จริงของดอกเตอร์นายแพทย์วัชรพลอเล็กซองกำเนิดศิริค่ะแพทย์ไทยที่ได้ไปสัมผัสกับชีวิตของคนไทยในประเทศฝรั่งเศสมาให้เราได้อ่านกันในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ดรนายแพทย์วัชรพลอเล็กซองกำเนิดศิริสำเร็จการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยอริสโตเติลแห่งเทสซาโลกินีและวิทยาลัยนายทหารสัญญาบัตรแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกประเทศกรีซจากนั้นก็ได้ยึดอาชีพเป็นจิตแพทย์เวชศาสตร์การสงครามซึ่งเคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายในสมรภูมิมาแล้วปัจจุบันคุณหมอได้ใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่ซึ่งคุณหมอได้พบประสบการณ์เกินคาดฝันกับเรื่องราวชีวิตของคนไทยในประเทศฝรั่งเศสที่เป็นส่วนผลักดันให้คุณหมอหยิบเรื่องราวของผู้คนเหล่านั้นออกมาถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือเพื่อบอกเล่าให้คนไทยได้รับรู้ผ่านเว็บไซต์พันทิปจนมีผู้ร่วมติดตามอ่านงานเขียนนับแสนคนก่อนจะถูกรวบรวมออกมาเป็นผลงานหนังสือเรื่องชีวิตพลัดถิ่นกับสามเรื่องราวชีวิตเข้มข้นสามบทด้วยกัน บทที่หนึ่งเมื่อผมเจอคนไข้ที่เชื่อว่าถูกควายธนูขวิดในฝรั่งเศสเรื่องราวของหญิงไทยในฝรั่งเศสที่เธอบอกว่าโดนควายธนูตามไล่ล่า บทที่สองโศกนาฏกรรมรักของสองนักเรียนไทยณกรุงปารีสในฤดูใบไม้ผลิเรื่องราวความตายของหญิงสาวนักเรียนไทยอันนำมาซึ่งการค้นหาคำตอบและคลายปมปริศนาเกินคาดเดา และปิดท้ายด้วยชีวิตพลัดถิ่นเรื่องราวชีวิตเข้มข้นของดรนายแพทย์วัชรพลอเล็กซองกำเนิดศิริกับเส้นทางชีวิตพลิกผันที่เขากำหนดชะตาชีวิตด้วยมือของเขาเองโดยตลอดทั้งเล่มคุณจะได้เรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าของความรักสถาบันครอบครัวผ่านเรื่องราวชีวิตหลากมิติจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ